คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่สองร้อยเก้า การทรมาน เห็นได้ชัดว่ามู่เฉินไม่เชื่อคำอธิบายของโบลิน เขาพูดอย่างเย็นชา คุณต้องรู้ ไม่เช่นนั้นการค้นหาในเมืองรังอินทรีคงไม่ต้องใช้เวลานานเช่นนี้ หากเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง คุณใช้เวลาตามหานานขนาดนี้แล้วยังไม่พบ จะต้องคิดว่าอลิซาหนีไปเมืองอื่นแล้ว แต่คุณยังภาคเพียรค้นหาในเมืองรังอินทรีเพราะอะไร โบลินเงียบไม่ตอบออกมาราวกับว่ายอมรับแต่เขาจะไม่พูดอะไร เมื่อการแสดงออกของเขา มู่เฉินรู้ว่าหากไม่จริงจัง เขาคงไม่ให้ความร่วมมือ มู่เฉินยังคงทำให้บัฟในร่างของโบลินใช้พลังงานอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ค่าพลังงานบัฟในร่างของโบลินกลายเป็นศูนย์ มู่เฉินเดินมาที่โต๊ะวางเครื่องมือทรมาน เลือกเครื่องมืออย่างระมัดระวังเพื่อนำไปใช้ หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง มู่เฉินหยิบคีมรูปร่างแปลกประหลาด เดินไปหาโบลิน พูดว่า เครื่องมือทรมานชิ้นนี้ดีมาก ไม่เพียงตัดนิ้วมือและนิ้วเท้าได้เท่านั้น แต่ยังถอนฟันและดึงลิ้นออกได้ เพราะฉันยังอยากได้ข่าวจากปากของคุณ ดังนั้น ฉันจะตัดนิ้วของคุณก่อนทีละนิ้ว หลังจากตัดนิ้วมือและนิ้วเท้าหมด ฉันจะถอนฟันของคุณออก และสุดท้ายค่อยดึงลิ้นของคุณออกมา คุณคิดอย่างไร โบลินรู้สึกขนลุกชี้ชันเย็นเยียบถึงกระดูกสันหลัง รู้สึกหวาดกลัวอย่างแท้จริง ช่วงเวลาที่มู่เฉินวางเครื่องมือทรมานบนนิ้วของเขา โบลินผู้ซึ่งรู้สึกหวาดกลัวอย่างไร้ขอบเขตต่อความเจ็บปวดอันยาวนาน ในที่สุดการป้องกันทางจิตใจของเขาก็พังทลายลง ยังคงมีเหงื่อเย็นไหลประปรายบนหน้าผาก เขาร้องขอความเมตตา ฉันพูด ฉันจะบอกทุกอย่างอะไรก็ได้ ได้โปรดอย่า มู่เฉินไม่ได้พูดอะไร ตัดนิ้วก้อยของโบลินออกด้วยเครื่องมือทรมาน อาโบลินร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดถามว่า ฉันยอมพูดแล้ว ทำไมคุณถึงยังทรมานฉัน มู่เฉินยักไหล่ พูดว่า ฉันอุตส่าห์เสียเวลาเตรียมเครื่องมือทรมานทั้งหมดมาที่นี่ หากไม่ได้ใช้มันรู้สึกน่าเสียดาย คุณคงไม่ให้ฉันเก็บกลับไปเฉยๆ โบลินกลั้นน้ำตา สาปแช่งในใจ นี่บ้าไปแล้ว คุณก็เป็นแค่คนบ้าที่แท้จริงคนหนึ่ง หลังจากวางเครื่องมือทรมานกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม มู่เฉินกลับมาหาโบลิน ถามว่า อลิซาอยู่ที่ไหน ไม่รู้ โบลินตอบอย่างลังเล มู่เฉินหันหลังกลับทันที เดินไปหาเครื่องมือทรมาน เมื่อเห็นสิ่งนี้โบลินรีบพูดว่า เดี๋ยวก่อน รอสักครู่ ฟังคำอธิบายของฉันก่อน มู่เฉินหยุดหันกลับมามอง ถามว่า อธิบายอะไร โบลินเรียบเรียงคำพูดของเขา พูดว่า คนที่ว่าจ้างเราคนนั้น ดูเหมือนจะมีวิธีค้นหาที่อยู่ของอลิซาได้คร่าวๆ ดังนั้นเราจึงรู้ว่าเธอไม่เคยออกจากเมืองรังอินทรี คนที่จ้างพวกคุณเป็นใครจากนิกายแห่งความว่างเปล่า มู่เฉินถาม โบลินถามอย่างสงสัย คุณรู้ได้อย่างไรว่าเป็นนิกายแห่งความว่างเปล่าที่จ้างเรา นี่ยังต้องให้เดาอีกหรือ คุณมีพรของนิกายแห่งความว่างเปล่า บนร่างของคุณ คุณใช้อุปกรณ์ของนิกายแห่งความว่างเปล่า มู่เฉินพูด รอยยิ้มของโบลินแข็งค้าง เขาทั้งเจ็บปวดและสับสน แม้ฉันรู้ว่าเขามาจากนิกายแห่งความว่างเปล่า แต่ฉันไม่รู้จักเขา ฉันรู้แค่ว่าเขาดูเหมือนจะเป็นนักบวชระดับสองของนิกายแห่งความว่างเปล่า โบลินตอบ นักบวชระดับสอง นี่คือผู้ปฏิบัติงานระดับกลางในนิกายแห่งความว่างเปล่า ตำแหน่งไม่เล็กหรือใหญ่ มู่เฉินถามอีกครั้ง แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน โบลินตอบว่า ไม่รู้เขาเป็นฝ่ายติดต่อมาหาเราเอง หากเราต้องการติดต่อเขา ต้องใช้มวลคาถาสื่อสาร และมวลคาถานั้นอยู่ที่เจ้านายคนเดียว เขาจ้างพวกคุณเท่าไหร่ สามแสนเหรียญทอง ในเมื่อเขาจ่ายเหรียญทองเป็นรางวัล ทำไมเขาถึงให้พรและให้ไอเทมระดับ เอ แก่คุณ โบลินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง พูดอย่างลังเล เป็นเพราะความสัมพันธ์ของฉันกับเขาค่อนข้างใกล้ชิด มู่เฉินเลิกคิ้วขึ้น พูดว่า ความสัมพันธ์บนเตียงหรือ ใช่ โบลินพูดอย่างเขินอาย เมื่อเห็นชายร่างใหญ่แสดงความเขินอาย แม้มู่เฉินจะไม่รู้สึกรังเกียจแต่เขาก็อึดอัดเล็กน้อย มอบอุปกรณ์สนับสนุนระดับ เอ จากนิกายแห่งความว่างเปล่าให้ฉัน มู่เฉินกล่าว โบลินไม่ลังเล ส่งมอบให้กับมู่เฉินโดยตรง ตอนนี้เขาเป็นเชลย การให้ความร่วมมือเป็นหนทางที่ถูกต้อง เขายังไม่อยากตาย เพื่อช่วยชีวิตของตนเอง นับประสาอะไรกับสิ่งของระดับ เอ เขายินดีจะสละทุกสิ่ง หลังจากที่มู่เฉินได้รับดาบสั้นว่างเปล่าระดับ เอ เขาก็ตรวจสอบคุณสมบัติของมันทันที ดาบสั้นว่างเปล่า ประเภท อุปกรณ์สนับสนุน ผลที่ได้ฟาดฟันว่างเปล่าไปยังเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรู ใช้พละกำลังไม่มีคูลดาวน์ ความทนทาน เก้าสิบเก้าทับสองร้อย หลังจากเห็นคุณลักษณะของดาบสั้นว่างเปล่า มู่เฉินอดไม่ได้ที่จะพูดกับโบลินที่ถูกพันธนาการบนเก้าอี้ทรมาน ดูเหมือนว่าเขาจะรักคุณมาก โบลินยิ้มอย่างเขินอายและไม่ปฏิเสธ นอกจากได้อุปกรณ์สนับสนุนแล้ว เขายังได้คำตอบในสิ่งที่เขาอยากรู้อีกด้วย มู่เฉินจากไปโดยไม่รั้งรอ มาถึงห้องข้างที่ซึ่งคนพิการรออยู่เป็นเวลานาน เขาถามว่า เสร็จแล้วหรือ ใช่ ถามได้อะไรบ้างไหม ได้แต่ไม่มาก คนพิการพยักหน้า พูดทันที ท่านเฉินอ้าย ในเมื่อการสอบปากคำของคุณสิ้นสุดแล้ว โบลินมอบให้ฉันได้ไหม อืม มู่เฉินพยักหน้าตอบรับ เฮ้อเฮ้อขอบคุณท่านเฉินอ้ายที่มีน้ำใจ แก๊งคนพิการจะช่วยปกป้องคุณจากการคุกคามของแก๊งเหยี่ยวดำในเมืองรังอินทรี คนพิการพูดด้วยใบหน้าจริงจัง มู่เฉินยิ้ม ตอนนี้โบลินตกอยู่ในมือคนพิการ บางทีแก๊งเหยี่ยวดำอาจได้ข่าวไปแล้ว หัวหน้าสามตกอยู่ในเงื้อมมือของแก๊งคู่แข่ง ตอนนี้ไม่ว่าอย่างไร แก๊งคนพิการและแก๊งเหยี่ยวดำก็ต้องทำสงครามกันอยู่ดี อย่างไรก็ตาม เมื่อมีสงครามเกิดขึ้น คนพิการก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรับความโปรดปรานของมู่เฉิน มู่เฉินออกมาพบซ่งเจียและซอเยอร์ เขาถามซอเยอร์ว่า ก่อนที่แม่ของคุณจะหายไป มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ซอเยอร์ส่ายศีรษะ พูดว่า ไม่มีอะไรผิดปกติ เพียงแค่กลายเป็นคนเงียบขรึม มู่เฉินพยักหน้าอย่างคอรุ่นคิด ถามอีกครั้ง ในบ้านพวกคุณ ศพในท่อระบายอากาศเหนือห้องน้ำ ใครเป็นคนฆ่า ซอเยอร์กระพริบตา พูดว่า คุณถามถึงนิ้วที่ขาดในกล่องสีแดงหรือ ไม่ใช่ ฉันถามถึงศพ ศพที่สมบูรณ์ ฉันพบมันในท่อระบายอากาศบนห้องน้ำบ้านคุณ มู่เฉินกล่าว ซอเยอร์ดูงุนงง พูดว่า ไม่รู้สิ ฉันแค่ซ่อนกล่องสีแดงไว้ในนั้น ศพนั้นมาจากไหน ฉันเข้าใจหมดแล้ว มู่เฉินพึมพำ พี่มู่เฉินพี่เข้าใจอะไรไหม ซ่งเจียดูอยากรู้อยากเห็น มู่เฉินชำเลืองมองซ่งเจีย จากนั้นหันมองซอเยอร์ พูดช้าๆ อย่างชัดถ้อยชัดคำว่า แม่ของคุณน่าจะตายไปแล้ว ซอเยอร์ตกตะลึง ครู่หนึ่ง ใบหน้าของเขาแสดงความโกรธกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ แม่ของฉันต้องยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้ว่าเธอยังไม่ตาย